วันนี้นะคะมีลูกศิษย์มาถามครูฝ้ายว่าอยากดาวน์โหลดนะคะไลฟ์สดอะเอาออกมาตัดต่อหรือว่าเอาไปไว้อีกเพจนึงจะทำยังไงดี เดี๋ยวครูฝ้ายจะสอนให้มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ พอเราไลฟ์สดเสร็จใช่ไหมคะ ให้เรานะคะเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ จุดจุดสามจุดแบบนี้ เลือกคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ เสร็จแล้วค่ะเข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่าดาวน์โหลดคลิป Facebook นะคะแล้วก็เลือกอันแรกแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ ค้างไว้หนึ่งที กดลิงก์นั้นวางค่ะ และกดคำว่าดาวน์โหลด รอแป๊บหนึ่งนะคะ พอรอแป๊บหนึ่งเสร็จใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะมีขึ้นให้เราดาวน์โหลดคลิปนั้นนะคะ หลังจากที่เราใส่ลิงก์เรียบร้อยใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดค่ะ แล้วให้เรามาดาวน์โหลดตรงนี้เลย นี่นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าเราดาวน์โหลดคลิปอะค่ะ ความละเอียดของคลิปวิดีโอนะคะ จะไม่ได้เท่ากับตอนที่เรานะคะไลฟ์สดนะ ต้องแจ้งทุกคนก่อนนะคะอ่ะ เห็นไหมว่าดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะเข้ามาอยู่ในมือถือนะ อ่ะ เข้ามาดูได้เลย คลิปของเราก็จะมาอยู่ในมือถือเรียบร้อยค่ะ